สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีคันตีเหยื่อปลอมมาแนะนำอีกแล้วนะครับเพิ่งเปิดกล่องเลยนะครับ กับคัน Tamiya TD Air นะครับ เวทนะครับ 10 20 นะครับ พี่ๆหลายคนถามหามานานนะครับ ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้นำเข้ามาสักทีเลยวันนี้ได้มีโอกาสแล้วนะครับ พี่ๆครับคันสวยงามครับคันสวยงามกับ Tamiya TD Air เวท 10 20 นะครับ ความยาวที่6ฟุต6เป็นคันท่อนเดียวนะครับ เวทเหยื่อนะครับที่รองรับกับสรีระของคันนี้นะครับก็คือ 6-25 กรัมนะครับตีกบยาง buzzbait spinnerbait นะครับกบไม้ ตอบโจทย์ครับครอบคลุมตีปลั๊กก็ได้นะครับตีปลั๊กตีจิบกระดี่เหล็กนะครับ ตัวนี้ใช้ดีครับพี่ๆเขา หากันมานานละผมก็ไปตามหาของมาให้นะครับไม่ค่อยจะมีของมาให้และที่สำคัญนะครับราคาถูกมากนะครับพี่ๆครับราคาถูกมากพันนิดๆนะครับพันนิดๆเองนะครับกับคันตัวนี้ นะครับกับคันตัวนี้ Tamiya TDA 10 20 นะครับ พี่ๆที่สนใจนะครับ ทักข้อความมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับพี่ๆที่ตามหาอยู่นะครับกับคัน Tamiya TDA ตัวนี้นะครับ12เวท 10 20 นะครับคันกาไฟความยาวที่6ฟุต6นะครับตัวนี้ ใช้งานนี่ งัดชะโดสบายเลยครับตีช่อนตีชะโดนะครับ สบายมากกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับพี่ๆครับเป็นคันใน ซีรีส์เดียวกันเนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นคัน spin นะครับตัวนี้เป็น Nucari นะครับเวท 10 20 เหมือนกันนะครับเวท 10 20 เหมือนกัน ก็สวยงาม โอ้ เหมือนกันเลยครับแต่ว่าอาจจะเป็นคนละสี นะครับ นี่นะครับสปินจะเป็นแหวน สีแดง นะครับเบสจะเป็นแหวนสีดำ นะครับ Nucari กับ Tamiya นะครับพี่ๆที่ใช้สปินก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับไกด์สวยงามนะครับ ไกด์สวยงาม ตีชะโดถ้าไม่ถนัดเบสนะครับใช้สปินนะครับ โอ้ยาวกำลังดีเลยครับสปินนี่ใส่เบอร์ 2005 นะครับตัวนี้ สวยงามนะครับความยาวที่6ฟุต6เวทเท่ากันครับ เวทเท่ากัน10 20นะครับเวทสายแล้วก็เวทเหยื่อที่รับได้กับสรีระของคันก็คือ6ถึง25 กรัม ใช้ดีครับตัวนี้พี่ๆเขา ตามหากันอยู่ผมไปหาของมาให้แล้วก็ เอามาแนะนำนะครับรีวิวนะครับให้กับพี่ๆได้รับชมกันตี spinnerbait buzzbait ตีจิบนะครับ ตีได้เลยนะครับฝากพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้กับคัน Tamiya แล้วก็ Nucari นะครับเวท 10 20 2 รุ่นนี้นะครับฝากพี่ๆไว้นะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากนะครับ สวัสดีครับ